โสจักขุนารูปังทิสวา กระผมนั้นเห็นแล้วซึ่งรูปด้วยตาก็คือด้วยจักขุวิญญาณนะเห็นซึ่งรูปด้วย จักขุนาก็คือจักขุวิญญาณ นะตัวทำกิจในการเห็นก็คือ วิญญาณชนิดหนึ่งหรือจิตชนิดหนึ่งเรียกว่าจักขุวิญญาณเห็นซึ่งรูปด้วยตานะเพราะลักษณะของอินทรีย์สังวรเนี่ยเขาจะไม่หลบอารมณ์เขาจะรับรู้อารมณ์ไปตามธรรมชาติเพียงแต่ต้องฝึกสติดีๆนะ ให้มีสติคุ้มครองจิตของตนเวลาตาเห็นทำยังไงจะรักษากุศลในจิตเอาไว้ได้จึงจะไม่ถูกยินดียินร้ายรั่วรดบ่อยๆเพราะว่าถ้ามียินดียินร้ายเกิดขึ้นจิตมันจะพังมันจะเสียนะเรามีความสุขแล้ว ถ้าเกิดเจอของดีมันรักมันก็เสียอีกแล้วนะเจอของไม่ดีมันก็หงุดหงิดมันก็เสียอีกแล้ว ส่วนใหญ่พวกเราบางทีประมาทพอมีความสุขแล้วเจอของดี ก็ยังโอเคอยู่เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่โอเคตอนเจอของไม่ดีง่อยกินนั่นแหละนะจนง่อยกินเรียบร้อยจึงค่อยเกิดปัญหาจริงๆมันเกิดปัญหาตั้งแต่เจอของดีแล้วยินดีแล้วนะอย่างนี้ก็ต้องฝึกสติแล้วมาแทนฉะนั้นเป็นฐานหลักของเราก็คือศีลนั่นเองนะครับแล้วก็มีความสันโดษในปัจจัยมีความพอใจในสิ่งที่ตนมีอันนี้เป็นฐานนะต่อมาก็มาฝึกสตินะครับ ฝึกโดยการทำอินทรีย์สังวร กระผมนั้นเห็นแล้วซึ่งรูปด้วยตาณนิมิตตคาหีอโหสิงก็เป็นผู้ที่ไม่ยึดถือโดยนิมิตนะครับนิมิตตะนิมิตก็คือนิมิตตะหรือภาพลักษณ์นะครับคาหีก็คือถือ ถือด้วยอำนาจตัณหาและทิฏฐิไม่ยึดถือในนิมิตว่าเป็นคนเป็นหญิงเป็นชายเป็นสวยเป็นงามเป็นของน่ารักไม่น่ารักนะครับก็เรียกว่าไม่ถือโดยนิมิตนะครับนานุพยัญชนะคาหีไม่ถือโดยอนุพยัญชนะนะครับนานุก็นะ บวกกับอนุนั่นเองอนุพยัญชนะ อนุพยัญชนะก็คือรายละเอียดปลีกย่อยนะครับคาหีแปลว่าถือคือยึดด้วยอำนาจตัณหาบ้างทิฏฐิบ้างนะเวลาที่ ขาดสติเนี่ยมันจะเกิดความยึดความถือขึ้นมาตอนนี้ก็คือฝึกที่จะไม่ไปยึดไปถือไปจับมันให้จิตเราไปจับที่อารมณ์หรือว่าที่กรรมฐานอื่นแทนนะก็คือมีสติกำกับจิตนั่นเองหรือฝึกสติเตรียมไว้ก่อนที่จะรับรู้อารมณ์พอจะรับรู้อารมณ์มันก็จิตมันก็ไม่ไปแล้วเพราะว่ามีการเตรียมการไว้ ฉะนั้นพวกอินทรีย์สังวรนี้ก็จะมีลักษณะที่เป็นการฝึกเตรียมไว้เหมือนเวลาเราเรียนหนังสือเราจะทำงาน เราก็ไปเข้าโรงเรียนซะก่อนไปเข้าห้องแลบโน่นนี่นั่นก่อนเดี๋ยวพอออกมาทำงานจริงก็จะได้ทำได้เพราะยังไงเราก็ต้องเห็นได้ยินดมกลิ่นลิ้มรสได้สัมผัสได้รับรู้อยู่แล้ว ถ้าเราไม่มีสติเตรียมไว้มันก็เจ๊งตลอดวิธีการก็ไหนๆเราก็จะรับรู้แล้วก็หาเวลาไปฝึกทำสติขึ้นมาก่อนทีนี้อยากรู้ว่าได้ผลไหมก็มารับรู้ปกติแหละ ว่ามันเป็นไงเหมือนเดิมไหมถ้าเหมือนเดิมก็เรียกว่ามันเจ๊งมันไม่ได้ผล ต้องให้มันไม่เหมือนเดิมก็คือแต่เดิมมันก็แน่นอนก็เจออารมณ์ดีก็รักเจออารมณ์ไม่ดีก็ เกลียดมันนะอย่างนี้ใครร้ายมาก็ร้ายตอบรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผนะอันนี้คือแต่เดิมนะ ใช่ย่อยอะไรประมาณนี้นะ ต่อมาเราก็ไปเตรียมการไว้ฝึกสติฝึกอะไรของเราไปนะอย่างนี้นะครับยิ่งคนไหนที่อาศัยปัญญาด้วยสติก็จะได้มีกำลังเพิ่มขึ้น ก็ต่อมาก็มารับรู้อารมณ์เหมือนเดิมเนี่ยลักษณะของพวกอินทรีย์สังวรส่วนใหญ่ก็จะเป็นการฝึกสติเตรียมไว้ให้มีพอเตรียมไว้แล้ว เราก็เอามาใช้ในการเห็นได้ยินนะแล้วก็มาเพิ่มกำลังหรือว่ามาเรียนรู้เนื่องจากว่าถ้าเรา หลบไปทำอย่างเดียวมันก็ไม่เก่ง นะอย่างนี้ถ้าไม่หลบไปทำมันก็ไม่ได้เพราะมันไม่มีมันต้องหลบไปทำส่วนหนึ่งแล้วก็เอามาใช้จริงจะได้ปรับว่าเอ๊ะเจออารมณ์แบบนี้ทำยังไงจะเป็นกุศลมุมมองแบบไหนพลิกแบบไหนอะไรก็ว่าไปบางอารมณ์ก็ไม่ต้องเตรียมเยอะบางอารมณ์ต้องเตรียมโอ้โหเตรียมเยอะเลยบางอารมณ์ต้องหลบก่อน อะไรก็ว่าไปแล้วแต่ความฉลาดเนาะอันนี้ อันนี้คือลักษณะของการฝึกนะครับท่านก็ใช้คำแบบนี้กระผมนั้นเห็นแล้วซึ่งรูปด้วยตาเป็นผู้ไม่ยึดถือโดยนิมิตคือไม่ยึดถือโดยภาพลักษณ์ใหญ่ๆไม่ยึดถือโดยอนุพยัญชนะอนุพยัญชนะก็คือปลีกย่อยอย่างเช่นรูปทางตาเป็นหญิงเป็นชายสวยงามดูดีอันนี้เขาเรียกว่าถือนิมิตนะครับนิมิตเป็นคนเป็นหญิงเป็นชายเป็นสวย บางทีเขาก็เลยเป็นสุภานิมิตอย่างนี้สวยทั้งรูปไปเลยถ้าเป็นอนุพยัญชนะก็ส่วนปลีกย่อยเช่น ตาสวยเพราะแบบนี้แบบนี้คิ้วโกงคิ้วมันโกงผมมัน นุ่มสลวยเป็น ชิ้นเป็นชิ้นไปนะเป็นส่วนปลีกย่อยส่วนปลีกย่อยนี้จะทำให้เกิดกิเลสได้ไวส่วนนิมิตนี้ก็จะทำให้ค้างอยู่จิตเราก็จะคิดวนอยู่ในเรื่องของตามสัญญาเนื่องจากนิมิตทั้งหลายมันเกิดจากสัญญาคือการมองเป็นกลุ่มๆเป็นภาพลักษณ์ถ้าใครถือโดยนิมิต นะเดี๋ยวสักหน่อยกิเลสมันก็จะตามมาแต่กิเลสส่วนใหญ่มันจะตามมาตามอนุพยัญชนะเหมือนเวลาเราเห็นเราก็ต้องเห็นเป็นคนเป็นหญิงเป็นชายไปก่อนอันนี้ก็คือเราเห็นตามสัญญาเพราะสัญญามันถือไปตามคณะเป็นกลุ่มก้อนเขาเรียกว่านิมิตเห็นปุ๊บก็เป็นอาจารย์เป็นคนเป็นหญิงเป็นชายอย่างนี้เรียกว่าถือ เห็นเป็นแบบนิมิต แต่ว่าเวลาอกุศลจะเกิดเนี่ยก็คือไปถือโดยขาดสติก็คือเกิดตัณหาบ้างทิฏฐิบ้างประกอบกันทีนี้ถ้าไปเลยไปสู่อนุพยัญชนะคือรายละเอียดปลีกย่อยกิเลสก็จะเข้ามาได้ไว อย่างนี้นะครับณก็คือไม่ยึดถือไม่ยึดถือโดยนิมิตไม่ยึดถือโดยอนุพยัญชนะที่ไม่ยึดถือโดยนิมิตโดยอนุพยัญชนะก็คือไปยึดอันอื่นก่อนนั่นเอง ฉะนั้นในหลักของอินทรีย์สังวรโดยมากก็เลยใช้การไปยึดอารมณ์กรรมฐานแทน จะได้ไม่มายึดนิมิตไม่มายึดโดยอนุพยัญชนะเพราะว่าส่วนใหญ่คนปฏิบัติระดับนี้ถ้าพูดโดยทั่วไปก็ยังไม่เก่งมากก็ต้องใช้การยึดอารมณ์แทน นะเวลาเห็นได้ยินเป็นต้นก็ไปอยู่กับอารมณ์กรรมฐานอะไรอันหนึ่งนึกบริกรรมบทใดบทหนึ่งไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ นะฉะนั้นรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยคนไหนมีรายละเอียดเยอะก็กิเลสก็จะเยอะตามไปด้วย เรื่องก็จะมากตามไปด้วยนะ ก็ถ้าพูดภาษาเราก็คืออย่าละเอียดอย่าเยอะ ถ้าไม่เยอะก็กิเลสก็จะน้อยหน่อยนะครับฉะนั้นการฝึกสติโดยมากเขาก็เลยถ้าเป็นฝั่งกิเลสเขาก็จะไม่เยอะก็คือ ก็เรื่องแล้วก็แล้วไปนะไม่ต้องสนใจรายละเอียดกิเลสก็อาจจะมาบ้างแต่น้อย แต่ถ้ารายละเอียดเยอะเรื่องก็จะเยอะตามไปด้วย